สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตรงเป๊ะชัญญาเปิดไพ่ทำขนลุกคดีแตงโมโยงสาวสองจากการเสียชีวิตของสาวแตงโมแน่นอนว่าขณะนี้คดีความกำลังอยู่ในกระบวนการกฎหมายท่ามกลางการตั้งข้อสังเกตของชาวเน็ตที่พยายามช่วยขุดคุยหาข้อมูลและพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิตล่าสุดนางสาวกิติยาวิทยาอนุมัติหรืออาจารย์ชัญญาราชินีไพ่จิตสัมผัสเปิดไพ่ในมุมที่หลายคนอยากรู้โดยเริ่มแรกทีมข่าวให้อาจารย์ชัญญาเปิดไพ่ทำนายเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุทั้งนี้อาจารย์ชัญญาได้จับไพ่จิตสัมผัสเป็นจำนวน 20 ใบโดยความหมายปรากฏดังต่อไปนี้ไพ่ผู้หญิงกับผู้หญิงจูบกันความหมายมีเพศที่3เข้ามาเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ไพ่ผู้ชายชุดดำหันหลังหมายความว่าผู้มีอำนาจอยู่เบื้องหลังไพ่แก้วน้ำ2ใบหมายความว่าการแบ่งสรรปันส่วนหรือแบ่งผลประโยชน์ไพ่แก้วเครื่องดื่มเฉลิมฉลองหมายความว่ามีการฉลองหรือนัดดื่มกันไพ่ผู้ชายกระเป๋าแห้งความหมายมีหนึ่งคนในนั้นขัดสนเรื่องเงินไพ่ดาบแทงข้างหลังและภาพผู้ชายให้ผู้หญิงขี่คอความหมายมีใครคนใดคนหนึ่งส่งเสริมหรือสนับสนุนให้ใครคนใดคนหนึ่งได้ในสิ่งที่ต้องการไพ่พูดไม่ออกน้ำท่วมปากและชูมือหยุดความหมายบ่งบอกว่าพูดไม่ได้แม้ว่าบางเรื่องจะเป็นเรื่องจริงอาจารย์ชัญญากล่าวว่าโดยรวมแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามหน้าไพ่เซตแรกสามารถตีความหมายได้ว่ามีเรื่องเงินผลประโยชน์และบุคคลที่มีอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาจากเรื่องเงินก่อนจะมีการแบ่งปันผลประโยชน์แต่สุดท้ายพอหรือไม่เป็นไปตามที่ตกลงทำให้เกิดเหตุการณ์หักหลังกันเป็นที่มาของการแทงข้างหลังเมื่อเรื่องราวปรากฏขึ้นทำให้คนบางคนที่รู้ความจริงอาจจะถูกอำนาจมืดจากคนที่มีอำนาจสั่งห้ามให้พูดเรื่องราวที่เป็นข้อเท็จจริงตามไพ่ก็เหมือนน้ำท่วมปากพูดไม่ได้บางคนต้องแอบแอบซ่อนๆเพื่อไม่ให้ความจริงปรากฏดังนั้นประเด็นหลักน่าจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนอกจากนี้อาจารย์ชัญญายังเปิดไพ่ทำนายว่าการฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุจำนวน 20 ใบความหมายโดยรวมปรากฏดังต่อไปนี้ไพ่ตำรวจเขียนใบสั่งล็อกล้อความหมายเหมือนการสั่งการหรือควบคุมอำนาจของเจ้าหน้าที่ไพ่ดวงวิญญาณความหมายวิญญาณรับรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นและพร้อมติดตามคนที่เกี่ยวข้องไปทุกที่ไพ่มีดแทงข้างหลังความหมายมีเรื่องของการแทงข้างหลังหรือหักหลังไพ่กามอารมณ์ความหมายมีเรื่องของอารมณ์เกี่ยวกับกามไพ่หัวใจความหมายเป็นไพ่บ่งบอกว่ามีเรื่องของความรักที่โดนแทงไพ่เพศที่3ความหมายสอดคล้องกับเซตแรกที่พบไพ่เพศที่3เป็นเรื่องราวที่มีบุคคลเพศที่3เข้ามาเกี่ยวข้องและรู้เห็นในเหตุการณ์ไพ่เผลอเรอความหมายบ่งบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเริ่มต้นจากความเผลอเรอของชายบางคนไพ่เทหมดตาความหมายอาจจะทุ่มเทหมดตัวเพื่อใครคนหนึ่งก่อนจะมีเรื่องบุคคล3คนที่มีการเจรจากันแต่คนหนึ่งกลับไม่รู้ว่ามีการคุยลับหลังซึ่งสอดคล้องกับเรื่องเงินไพ่ขุดหลุมถมตัวเองความหมายการขุดหลุมถมตัวเองอาจารย์ชัญญาอธิบายเพิ่มเติมว่าความหมายโดยรวมของไพ่เซตที่2หากวิเคราะห์ตามหน้าไพ่ สามารถตีความหมายได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาจากเรื่องของเงินความรักแทงข้างหลังและมีการคุยกันโดย3คน1ใน3คนไม่รู้เรื่องกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่สุดท้ายเมื่อรู้ความจริงกลับทำให้เกิดเหตุการณ์เผลอเรอโดยไม่ตั้งใจและเรื่องที่เกิดขึ้นมีส่วนของการอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องตนเองมองว่ามีความเป็นไปได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะมาจากความขัดแย้งทะเลาะกันก่อนจะเผลอเรอและพลั้งมือจนทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันจะจับคนกระทำความผิดมาลงโทษได้ไหมจากการจับไพ่มันมีเลข3เลข4คือรออีกสักพักไม่เกินเดือน3หรือเดือน4ส่วนไพ่คนงัดข้อแปลว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีการโต้แย้งหรือขัดกันตลอดเวลาประจวบกับมีไพ่รูปคนเชิดหุ่นแปลว่าคอยควบคุมคดีความสอดคล้องกับรูปผู้ใหญ่ที่คอยบังคับเด็กเป็นเหมือนสั่งห้ามจากคนที่โตกว่าและไพ่สอดรู้สอดเห็นแสดงให้เห็นข้อมูลและหลักฐานที่มัดตัวได้จะมาจากสื่อโซเชียลและการสืบหาความจริงจากคนภายนอกทั้งนี้ยังมีไพ่หญิงสาวท้องแก่แปลว่าความจริงใกล้ปรากฏสอดรับกับไพ่ก่อนหน้านี้คือไพ่การรอคอยเดือน3และเดือน4สรุปได้ว่าความจริงจะปรากฏจากคน3คนที่เข้ามาช่วยเหลือในคดีอย่างไรก็ตามขอให้ทวงความยุติธรรมให้กับแตงโมนิดาให้ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ